กันต่อเลยนะครับคู่ที่ 2 ของรายการครับฝ่ายแดงสู้ศึก ทีซีมวยไทยฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบอพิมลศรีนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ เราดูประวัติทั้งคู่นะครับ ดูฝ่ายแดงก่อนครับสู้ศึก ทีซีมวยไทยยิมนะครับ นี่ครับนายสถาพรพรีพรหม22 ปีจากจังหวัดชัยภูมินะครับดีกรีเกรดประวัตินี่แชมป์นะครับแชมป์ของแม็กมวยไทยในรุ่น 122 ปอนด์หัวหน้าคณะคุณพัฒนียาเฉินนะครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับปรวัตรแขกสินธร ให้คะแนน3ท่านอารานุชกลางสุรเชษฐ์เก้าวงและธงชัยทองเสวกครับ มาตามกันต่อนะครับคู่ที่2นะครับ สู้ศึกทีซีมวยไทยวันนี้จะขึ้นชำระแค้นเพชรแสนแสบอพิมลศรีในพิกัดน้ำหนักกันที่123ปอนด์ครับ
นี่ครับ โอ้โหนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ครับมาคุณน้ำระพีพัฒน์โอ้โหตอนแรกผมนึกว่าคุณเอกชุมพร
คล้ายๆนะถ้าผม้ขาวนี่เหมือนเลยครับ
คลายๆ ใช่ครับ
พี่น้ำก็พี่น้ำเถอะ
ครับ ตอนแรกผมแบบเอ๊ะคุณเอกชุมพรหรือเปล่าขึ้นไปถอดมงคลให้ฝ่ายน้ำเงินไม่ใช่นะครับนี่พระเอกสุดหล่อของเมืองไทยเลยครับพี่น้ำ
มาแซวตอนนี้ผมว่าจะมีคนโกรธผมบ้างแหละเพราะว่ายังมีคุกรุ่นจากคู่แรกอยู่
อันนี้เราเข้าเรื่องประวัติของฝ่ายแดงกันต่อนะครับหัวหน้าคณะของฝ่ายแดงคุณพัฒนิยาเฉินนะครับแล้วก็มีคุณเฉินเหวยเชานะครับเป็นผู้จัดการ แล้วก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ทีซีมวยไทยครับนักชกในดวงใจนี่ อดีตยอดมวยจอมบูเลยครับก็คือเรนโบว์สอพานทะเลนะครับ แล้วก็สถิติการชกของฝ่ายแดง100ครั้งชนะ80แพ้20ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรแสนแสบอพิมลศรีนะครับหรือว่าสจ.โต้งปราจีนเนี่ยครับนายพิทยานังตลานะครับ21ปีจากอุบลราชธานีดีกรีนี่เคยเป็นแชมป์นะครับของเวทีมวยราชดำเนินในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท122ปอนด์หัวหน้าคณะนะครับก็พี่แชมป์สจารุวรรณมีอาจารย์สนิททองทวีนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านสจ.โต้งปราจีนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณครับนักชกในดวงใจนี่มาดาวดังก็คือเพชรมณีพอหลักบุญ70ครั้งชนะ60แล้วก็แพ้10ครั้งครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับคู่นี้นี่ฝ่ายแดงเคยพลาดท่าแพ้มาครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหนำอยู่หลายช่วงตัวนะครับแต่ว่าไปพลาดท่าโดนนับนะครับวันนี้มาล้างตากันอีกครั้งนะครับอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่อย่ากระพริบตาเลยนะครับมวยคู่นี้ใครหลุดใครหลวมไก่ฟาดนี่มีสิทธิ์หล่นได้ครับ
นี่ครับเดี๋ยวงั้นแจ้งรางวัลก่อนครับหนักแรงทั้งคู่รางวัลจากแอนตาซินครับไต่ก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันและกรณีนักชกที่เกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดต้องขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้นี่เพชรแสนแสบค่อยๆขยับเข้าหาสู้ศึกนี่ปกติก็ไม่ถอยอยู่แล้วนะครับเป็นมวยเดินจะชิงเดินด้วยมีลูกเตะขา ขยับไปก่อนนะครับเจาะยางไปเพชรแสนแสบมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดขวาแล้วก็ศอกนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับเพชรแสนแสบ
เดี๋ยวดูครับคราวที่แล้วเจอกันก็โอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดไปเลยครับ มาได้ยก5ครับศอกแล้วก็เตะไปอีกทีครับวันนั้นพลิกแสบเลยครับประมาณ20ช่วงตัวครับแล้วก็ได้อัดฉีดไป 100,000 ด้วยสำหรับ เพชรแสนแสบครับเจาะขาไป สู้ศึกขอแก้มือล้างตาหน่อยครับ ยกแรกก็เนี่ยครับ มีจังหวะก็พยายามประเคนของหนักของแรงใส่กันครับเจาะล่างมาครับสู้ศึก
ดู ว่าคู่นี้ เดี๋ยวต้องดูครับภาคที่แล้ว ว่ามีลูกนับนะครับลูกนับเป็นเหตุเดี๋ยวดูครับ ภาคนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อ๋อครับมาขออภัยครับไม่นับครับขออภัย มา นี่ครับอยู่ในช่วงปลายยกแรกหมดยกที่หนึ่งครับ สร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ High Pork เมนูหมูอร่อยต้องที่ High Pork บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่2นะครับยังคงเดินเข้าหาตามสไตล์เลยนะครับสู้ศึกมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ต่อยท้องโอ้โหจิ้มท้องเข้าไปแม่นเหมือนกันเลยครับเอามาดูนะครับขึ้นมานี่เพชรแสนแสบมีลูกถีบเลย แลกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่นะครับมวยคู่นี้เพราะว่าอาวุธมวยก็ถือว่าแรงด้วยกันทั้งคู่ทั้งหมัดทั้งศอกครับ
เดี๋ยวดูครับของใครจะโดนแบบว่า จังๆก่อนกันแหละครับ ขยับมาใกล้ๆครับเตะขวาเจาะล่างสู้ศึกเพชรแสนแสบก็โต้ด้วยลูกขวาเจาะล่างเหมือนกันครับ นี่ครับซ้ายครับสู้ศึก กระพริบตาไม่ได้อีกคู่หนึ่งนะครับมวยคู่นี้ครับเพราะอย่างที่ทราบกันว่าหัวอาวุธของเขาหนักของเขาแรงครับ แรงมาก็แรงคืนครับพยายามจิ้มลำตัวเพชรแสนแสบทีไว้
โอ้โห มาเดี๋ยวมันจะมีอะไรหรือเปล่าครับคู่นี้เพราะว่าหนักแรงด้วยกันทั้งคู่แล้วนี่ครับโอ้โหเคาะซ้ายมาหาคนหนึ่งก็สวนด้วยแข้ง ดูครับนี่เพิ่งช่วงยก2นะครับเพิ่งช่วงยก2แต่ว่าเนี่ยครับ รุ่นพี่ฝ่ายแดงสู้ศึกมาน้ำเงินก็ ไม่มีเกรงกลัวอยู่แล้วครับโอ้โหนี่ครับสู้ศึกช่วงหลังๆก็สดเหลือหลายสะดุดเพียงแค่ไฟ2ไฟนี่แหละครับมีฝ่ายน้ำเงินนี่แหละครับทำให้เขา สะดุด
เอาละครับมีจังหวะออกแข้งนะครับเจาะยางแล้วก็บวกหมัดกัน น่ากลัวเลยนะครับคู่นี้นี่ขยับเข้าหาตลอดสู้ศึก เพชรแสนแสบเองก็มีหมัดฮุกซ้ายถือว่าแรงหนักใช้ได้นะครับแล้วก็ศอกด้วยอันตรายกาดจะตกไม่ได้เลยนะครับสู้ศึกขยับเข้าหาก็จริงก็ต้องระมัดระวังครับ
ค่อยๆเคาะกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวดูครับของใครสะดุ้งก่อนเจาะมาเจาะมาเจาะคืน พี่เจาะมาผมก็เจาะคืนแหละประมาณนั้นนะครับเอาแข้งซ้ายครับซ้ายหน้าของสู้ศึกนะครับเพชรแสนแสบถีบไว้ครับ แข้งขวาเตะเจาะไปครับ แข้งซ้ายหน้าและก็หมัดซ้ายหน้าแกพยายามรบกวนอยู่ตลอดเลยนะครับสู้ศึก
นี่ เช็คช่วงล่างกันแบบ เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้โอ้โหจิ้มลำตัวคนหนึ่งเคาะบนนี่แหละครับ โอ้โหดูมาหมัดมาหมัดคืนนี่ครับมาเจาะยางมาเจาะยางคืน โอ้โห นี่ครับมาถือว่ากล้าแลกกล้าลุยกล้าบวกด้วยกันทั้งคู่หมดยกก่อนครับหมดยกพักคู่ ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณรู้ใจประกันภัยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับเพชรแสนแสบ ขยับเข้าไปมีเจาะยางต่อยหมัด ดูว่าสู้ศึกเองก็ปักหลักนิ่งนะครับไม่หนีนะครับแล้วก็เจาะยางโต้คืนเอาใครจะทนกว่ากันโอ้โหจังหวะบวกหมัดบวกศอกนี่ถือว่าน่าหวาดเสียวเลยนะครับมวยคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะพลาดเอาต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ
ต่อยลำตัวครับสู้ศึกเพชรแสนแสบก็เตะคืนเลยครับเอาต่างคนต่างออกแข้งครับ ใจตรงกัน แข้งขวาไปครับหมัดหมัดมาหมัดมาครับสู้ศึกครับ แม่รวมมันเลยนะครับเตะขวาเจาะล่างสู้ศึก
เนี่ยโอ้โหดูครับ มาวันนี้นัดบิ๊กเลยนะครับแหมคู่นี้ได้ชกเพียงแค่คู่ที่2ของรายการเท่านั้นเอง นี่ครับดีกรีก็ถือว่าแชมป์ชนแชมป์แล้วครับคนหนึ่งนี่แชมป์มวย3ยกอีกคนหนึ่งนี่อดีตแชมป์ราชดำเนิน122 ปอนด์โอ้โหดูครับไม่สนแล้วครับตอนนี้มากลางเวที เดี๋ยวดูนี่ครับโอ้ยสายหน้า ถูกที่ถูกเวลาเลยครับของดีนี่ครับขยับโดนสายหน้าบาย เดี๋ยวดูสู้ศึกโอ้โหประสานแข้งกันเลยครับตอนนี้
เอาละครับนี่นะครับจังหวะดูว่ายางใครจะแตกก่อนกันนะครับเพราะว่าเน้นช่วงล่างกันเป็นพิเศษเลยนะครับคู่นี้ขยับเข้าไปนี่ครับมีหมัดด้วยโอ้โหมาก็มาเป็นชุดเลยนะครับ เพชรแสนแสบมีแข้งขวามาดูวงในจังหวะไล่แขนนะครับ ไล่แขนกันไป เอาถ้าตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
แข้งขวาเตะจอมาครับแข้งซ้ายครับมาทั้งขวาทั้งซ้ายแหละครับแข้งของเพชรแสนแสบครับ ถีบไว้ก่อน สู้ศึกพยายามหั่นช่วงล่างครับเจอแข้งขวาแข้งซ้ายครับ แม่แกออกมาทีนี่ออกทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับมาแบบ 1-2 ครับแข้งของเพชรแสนแสบ
ฟันล่างบายสู้ศึกเพชรแสนแสบ บวกหมัดแข้งโอ้ย มา โอ้ยดูหวาดเสียวครับช็อตหวาดเสียวนี่หลายจังหวะแล้วนะครับคู่นี้นี่ครับขยับ ดูครับ
นี่เพียงยกที่3นะครับออกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูยกหน้าเชื่อว่าเกมการชกน่าจะเร้าใจกว่านี้แน่นะครับขยับเข้าไป โอ้ลีลาการชกนี่ถือว่าคล้ายกันเลยนะครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
เหมาก่อสร้างออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจากเจดพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
รถมือสอง โทรไปที่ 0860 ตอง2 ตอง 8นะครับ โทรไปที่ 0863557893 นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัด รับออกแบบ
เอาละครับเริ่มจะเบียดเข้าหาแล้วนะครับเพชรแสนแสบเดินเร็วขึ้นนะครับมีหมัดมีศอก
ผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดนะครับ รวมถึงงานรับออกแบบภายในครบวงจร
วงในจับปล้ำในโอ้ดูสู้ศึกวันนี้ก็ถือว่าเตรียมมาดีเลยนะครับจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสู้
รับเหมาก่อสร้าง โทรไปที่ 0860ตอง 2ตอง 8 นะครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
บิดเหลี่ยมเมาเพชรแสนแสบนี่ล้มกิ้งไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพชรแสนแสบไม่สนนะครับ พยายามจะชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปปล้ำในตีไม่ได้นี่กรรมการปรวัตรต้องแยกจะเบียดเข้าหาแล้วนะครับ
เอาละครับเริ่มก่อนครับ ชกกันไปครับเข
เพชรแสนแสบเดิน้เร็วขึ้นนะครับมีหมัดมีศอก
มครับ เข่ามา
วงในจับปล้ำในโอ้ดูสู้ศึกวันนี้ก็ถือว่า
พยายามเนี่ยครับพยายามล็อกพยายามตีพยายามเสียบแล้วก็ขวางเอาไว้ครับสู้ศึกครับ
เตรียมมาดีเลยนะครับจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสู้
ส่วนเพชรแสนแสบครับเบียดต่อครับ
บิดเหลี่ยมเมาเพชรแสนแสบนี่ล้มกิ้งไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพชรแสนแสบไม่สนนะครับ
เจอแข้งก่อนเตะซ้ายคืนศอกมาครับ
พยายามจะชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปปล้ำในตีไม่ได้นี่กรรมการปรวัตรต้องแยกก่อนครับ
ศอกอันตรายนะครับเพชรแสนแสบครับคราวที่แล้วครับแหมแผงฤทธิ์จากศอกนี่แหละครับ
ชกกันไปครับเข้มครับ
ที่พลิกเกมช่วงต้นยก 5ครับเข่ามาต่อครับเพชรแสนแสบเตะเข้าไปก่อนครับสู้ศึกพยายามล้วงลำตัวครับติดเบรกเอาไว้สู้ศึกวงในครับเสียบมาดันเสียบคืน
ลุย พยายามเนี่ยครับพยายามล็อกพยายามตีพยายามเสียบแล้วก็ขวางเอาไว้ ครับ ส่วนเพชรแสนแสบครับเบียดต่อครับ
ขึ้นแข้งขึ้นเข่าเจอแข้งโต้คืนด้วยเข่าครับแทงซ้ายออกสับมา
เจอแข้งก่อนเตะซ้ายคืนศอกมาครับ
มีศอกมาสลับนะครับเพชรแสนแสบศอกอันตรายนะครับเพชรแสนแสบครับคราวที่แล้วครับแหมแผงฤทธิ์จากศอกนี่แหละครับ
โอ้โหดูครับ ติดเชือกนิดนึงแกะออกมาก่อนกลางเวทีนี่ครับ
ที่พลิกเกมช่วงต้นยก 5ครับ ลุยต่อครับเพชรแสนแสบเตะเข้าไปก่อนครับสู้ศึกพยายามล้วงลำตัวครับติดเบรกเอาไว้
เดินติดแล้วเพชรแสนแสบซ้ายโอ้โหดูศอกมาด้วยสู้ศึก
วงในครับเสียบมาดันเสียบคืน
มา
ขึ้นแข้งขึ้นเข่าเจอแข้งโต้คืนด้วยเข่าครับแทงซ้ายออกสับมา
เหมือนไม่ใช่อาชีพหลักของทั้งคู่แล้วครับเข่าเอากลางเวทีว่ากันใหม่
มีศอกมาสลับนะครับเพชรแสนแสบ
ดูว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับเพชรแสนแสบ
โอ้โหดูครับ
ทั้งศอกทั้งหมัดแล้วก็
ติดเชือกนิดนึงแกะออกมาก่อนกลางเวที
ลูกแทงเข่าได้เจ็บๆเหมือนกันแล้วเบียดเข้าไปแข้งซ้าย
นี่ครับ เดินติดแล้วเพชรแสนแสบซ้ายโอ้โหดูศอกมาด้วยสู้ศึก
ดูนะครับ มีแทงแล้วก็คาไว้สู้ศึกแต่เพชรแสนแสบนี่ไม่สนนะครับกรรมการแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่สู้กันใหม่กลางเวทียังคงขยับเหมือนเดิมครับ
มา เหมือนไม่ใช่อาชีพหลักของทั้งคู่แล้วครับเข่าเอากลางเวทีว่ากันใหม่
เพชรแสนแสบเดินเร็วขึ้นแล้วด้วย
ดูว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับเพชรแสนแสบ
มีแข้งนำไปก่อนโอ้โห ดูว่าเครื่องเริ่มติดแล้วครับแล้วก็
เครื่องเริ่มติดแล้ว โอ
ลูก้แทงเข่าได้เจ็บๆเหมือนกันแล้วเบียดเข้าไปแข้งซ้าย
ถึงพริกถึงขิงเหลือเกินอ้าว แม่เพชรแสนแสบบอกขออีกทีก็แล้วกันครับ
ดูนะครับ มีแทงแล้วก็คาเอาไว้สู้ศึกแต่เพชรแสนแสบนี่ไม่สนนะครับกรรมการแยกก่อน
ลุยเข้าไปสู้ศึกเตะสกัดไว้ก่อนครับเพชรแสนแสบแทงสู้ศึกดันคืนแล้วก็
มาเริ่มกันใหม่สู้กันใหม่กลางเวทียังคงขยับเหมือนเดิมครับเพชรแสน
ไปเข่าแล้วก็ออกแข้งคืนครับเพชรแสนแสบ
โอ้โหนี่ครับ
แสบเดินเร็วขึ้นแล้วด้วยมีแข้งนำไปก่อนโอ้โห
ว่า
ดูว่าเครื่องเริ่มติดแล้วครับ
เบียดชิดเข้าไปเพชรแสนแสบไหน้พลิกออกมา
โอ ถึงพริกถึงขิงเหลือเกินอ้าว
เอาติดเชือก นิดนึงโอ้คู่ขี้สูสีจริงๆครับคู่นี้
แม่เพชรแสนแสบบอกขออีกทีก็แล้วกันครับ ลุยเข้าไปสู้ศึกเตะสกัดไว้ก่อนครับเพชรแสนแสบแทงสู้ศึกดันคืนแล้วก็
นี่ครับอยู่ในช่วงท้ายๆยก 4 โอ้เชื่อเหลือเกินครับ
ไปเข่าแล้วก็ออกแข้งคืนครับเพชรแสนแสบ
เดี๋ยวเราจะได้ตามกันในยกชิงดำยกสุดท้ายนี่แหละครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่า
เพชรแสนแสบเควียงศอกเข้าไป
เบียดนายสู้ศึกต
ชิดเข้าไปเพชรแสนแสบีไหนพลิกออกมา
โอ้โหดู ติดเชือก
ติดเชือกแกะออกมาก่อนครับอาจารย์ประวัติเพชรแสนแสบ
นิดนึง โอ้คู่ขี้สูสีจริงๆครับคู่นี้
สู้ศึก ยังไง
นี่ครับ
ครับอยู่ในช่วงท้ายยก 4
โอ้โห สุดมันเลยครับ
โอ้เชื่อเหลือเกินครับ
พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาตามกันต่อยกสุดท้ายยกชิงดำครับ
เดี๋ยวเราจะได้ตามกันในยกชิงดำยกสุดท้ายนี่แหละครับ เพชรแสนแสบเควียงศอกเข้าไปนายสู้ศึก
นี่จรัญสนิทวงศ์
89 คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา
34 ครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและก็ บริหารงานอยู่นะครับ
Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์น้ำจิ้มดาบลันสารคามรวมถึงคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับสอนให้
สาสกุลยิมอันนี้ของคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลนะครับอดีตยอดมวยไทยอดีตยอดแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับ
เอาละครับสถานการณ์ถือว่าชิงดำเลยนะครับคู่นี้
ด้วยตัวเองเลยครับที่สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง
เบียดเข้าไปเอาเพชรแสนแสบ
4 ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อปลายมวยเด็ด
เดินอย่างเดียวสู้ศึกก็วงในคอยไล่แขนแล้วก็ตีโต้นะครับ
789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา
เกมการชกนี่ยังไม่จากกันเลยครับ มาดู กับ
Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์น้ำจิ้มดาบลันสารคามรวมถึงคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ระยะเวลาที่เหลืออีก2 นาทีครึ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเอา ยังคงเดินสู้ศึกก็มีลูกขวางเอาไว้ เกมก็ถือว่ายังคู่ขี้สถานการณ์ถือว่าชิงดำเลยนะครับคู่นี้
เอาละครับ แหมคู่นี้เจอกันทีไรครับ
เบียดเข้าไปเอาเพชรแสนแสบ
บีบหัวใจทุกทีแหละครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห 2นาทีกว่าๆเลยนะ
เดินอย่างเดียวสู้ศึกก็วงในคอยไล่แขนแล้วก็ตีโต้นะครับ
ยังไงครับพอใจในผลงานของตัวเองทั้งคู่หรือเปล่าล่ะครับแม่ดูครับ
เกมการชกนี่ยังไม่จากกันเลยครับ มาดูกับ
สู้ศึกก็ไม่เข้าเพชรแสนแสบก็ไม่เข้าครับทีนี้ปวดหัวแล้วพี่บอลครับ
ระยะเวลาที่เหลืออีก2 นาทีครึ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเอา ยังคงเดินสู้ศึกก็มีลูกขวางเอาไว้เกมก็ถือว่ายังคู่ขี้ครับ
โอ้โหนี่ครับหนักใจที่สุดก็กรรมการด้านล่างที่ให้คะแนนทั้ง 3ท่านนี่แหละครับ
แม่คู่นี้เจอกันทีไรครับ บีบหัวใจทุกทีแหละครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห 2นาทีกว่าๆเลยนะ
โอ้โหดู ว่าอาจารย์ปรวัตรผู้ชี้ขาดบนเวทีก็พยายามสับมือบอกออกอาวุธกันอีกนิดนึงนะ
ยังไงครับพอใจในผลงานของตัวเองทั้งคู่หรือเปล่าล่ะครับแม่ดูครับ
นี่แหละครับ
สู้ศึกก็ไม่เข้าเพชรแสนแสบก็ไม่เข้าครับทีนี้ปวดหัวแล้วพี่บอลครับ
นี่ อยู่ในช่วง แต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยนะครับคู่นี้นี่
โอ้โหนี่ครับหนักใจที่สุดก็กรรมการด้านล่างที่ให้คะแนนทั้ง 3 ท่านนี่แหละครับ
ระฆังยกแรกดังขึ้นก็สาดใส่กันแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วครับเพิ่งจะมาจากกันนี่ประมาณครึ่งยกของยกสุดท้ายนี่แหละครับปรวัตร
โอ้โหดู ว่าอาจารย์
มาผ่อนกันในยกสุดท้ายนะครับแล้วก็ทีมงานก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่อีกแล้วนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีก็พยายามสับมือบอกออกอาวุธกันอีกนิดนึงนะนี่แหละครับ
มาดูนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับมวยคู่นี้
นี่ อยู่ในช่วง
สู้ศึกก็ปักหลักนะครับ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยนะครับคู่นี้นี่
ดูนะครับโอ้เพชรแสนแสบเองก็มั่นใจ
ระฆังยกแรกดังขึ้นก็สาดใส่กันแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วครับเพิ่งจะมาจากกันนี่ประมาณครึ่งยกของยกสุดท้ายนี่แหละครับ
เกรรมการก็พยายามจะสับมือนะครับ ให้ทั้งคู่นั้นชกกันอีก มาดูนะครับว่าเวลาอีก1 นาทีเศษ
มาผ่อนกันในยกสุดท้ายนะครับแล้วก็ทีมงานก็ต่างฝ่ายต่างเรียกทั้งคู่มานะครับเอา
ต้องหยุดนะครับ มั่นใจด้วยกันทั้งคู่อีกแล้วนะครับให้เอากันหน่อยนะครับ1 นาทีสุดท้ายครับ
มาดูนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับมวยคู่นี้
มีอีกสักจังหวะหรือเปล่าล่ะครับ
สู้ศึกก็ปักหลักนะครับ ดูนะครับโอ้เพชรแสนแสบเองก็มั่นใจ
เดินทางมาถึงนี่คู่ที่2 นะครับ
กรรมการก็พยายามจะสับมือนะครับ
วันนี้นัด birthday เสี่ยเนาเพชรยินดีครับ
ให้ทั้งคู่นั้นชกกันอีก
เพชรยินดีบวกพอหลักบุญ
มาดูนะครับว่าเวลาอีก1นาทีเศษ
ไปทางไหนดีแล้วครับแบบนี้ครับ
ต้องหยุดนะครับ เรียกทั้งคู่มานะครับเอา
สู้ศึกทีซีมวยไทยหรือว่าเพชรแสนแสบ
ให้เอากันหน่อยนะครับ 1นาทีสุดท้ายครับ
อพิมลศรีหรือว่าสจ.โต้งปราจีนนะครับ
มีอีกสักจังหวะหรือเปล่าล่ะครับ
คู่นี้ครั้งแรกที่เจอกันที่ราชดำเนินเป็นมุมน้ำเงินนะครับวันนั้นคู่ที่2นะครับพลิกชนะมาแบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับยก5 ครับ
เดินทางมาถึงนี่ วันนี้นัด birthday เสี่ยเนาเพชรยินดีครับ เพชรยินดีบวกพอหลักบุญ
มาพลิกเอาต้นยก 5 ครับเพชรแสนแสบ เที่ยวนี้เดี๋ยวดูครับจะย้ำแค้นหรือว่าสู้ศึกจะล้างตาได้ศึกทีซีมวยไทยหรือว่าเพชรแสน
ไปทางไหนดีแล้วครับแบบนี้ครับ สู้
นี่ครับ
แสบ
มาอีกอึดใจเดียวครับเดี๋ยวเรารู้แล้วครับว่าภาคที่2นี่
อพิมลศรีหรือว่าสจ. โต้งปราจีนนะครับ คู่นี้ครั้งแรกที่เจอกันที่ราชดำเนินเป็นมุมน้ำเงินนะครับวันนั้นโอ้โห
ฝ่ายน้ำเงินจะย้ำแค้นหรือว่าฝ่ายแดงสู้ศึกรุ่นพี่จะ
พลิกชนะมาแบบว่า เส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับยก 5ครับ
สางแค้นได้ครับ
มาพลิกเอาต้นยก 5ครับเพชรแสนแสบ
มานี่ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสพอใจในผลงานของตัวเองด้วยกันทั้งคู่หมดยกสุดท้ายแล้วครับหมดยกสุดท้ายนี่แหละครับอึดใจเดียวครับเดี๋ยวเรารู้แล้วครับว่าภาคที่2นี่
เที่ยวนี้เดี๋ยวดูครับจะย้ำแค้นหรือว่าสู้ศึกจะล้างตาได้ นี่ครับ มาอีก นี่ครับ นี่
ครับท่านสจ.
มาฝ่ายน้ำเงินนะครับขึ้นไป
โต้งปราจีนจะย้ำแค้นหรือว่าฝ่ายแดงสู้ศึกรุ่นพี่จะ
รับ ลูกศิษย์ก็คือเพชรแสนแสบทางมุมน้ำเงินแล้วครับ
สางแค้นได้ครับมานี่ครับ
นี่ครับอาจารย์ปลวัฒน์
ยิ้มแย้มแจ่มใสพอใจในผลงานของตัวเองด้วยกันทั้งคู่หมดยกสุดท้ายแล้วครับหมดยกสุดท้ายนี่แหละครับชูไปที่
เดินไปรับใบคะแนนใบที่ 2และกำลังเดินมาที่ใบสุดท้ายแล้วก็
มุมแดงครับ
นี่ครับ
สู้ศึก ทีซีมวยไทยครับนี่ครับวันนี้
ครับท่านสจ. โต้งปราจีนนะครับขึ้นไป
ล้างแค้นสำเร็จนะครับเอาชนะคะแนนเพชรแสนแสบ
รับ ลูกศิษย์ก็คือเพชรแสนแสบทางมุม